แล้วจนแฟนหลุดปากพูดออกมาว่าแม่ฉันน่ะ แม่เขาอะอยากให้เขาเลิกกับเธอนะก็ง่ายๆเหมือนแม่เขาไม่อยากให้เขาคบกับหนูเพราะว่า แม่เขาคิดว่าหนูอะจะไปเกาะไปใช้เงินลูกเขาไปหลอกเงินลูกเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
Club Friday.
รักต่อหรือรอวันเลิก
กิมจิ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
สวัสดีค่ะ ค่ะมีอะไรคุยกันคะ
ค่ะ
หนูอะค่ะกับแฟนมีเป็นความรักทางไกลอะค่ะแฟนต้องไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วก็คือต้องได้ย้ายไปอยู่กับแม่เขาที่ต่างประเทศอะค่ะช่วง2-3
อืม
เดือนแรกแม่เขาดีกับหนูมากเลยนะคะจนมาพอ3 เดือนหลังจากที่เขาไปอยู่กับแม่เขาค่ะคือทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปเลยคือคำพูดแม่เขาเอ่ย แบบ
อืม
จะชอบแซะเราอยู่ตลอดว่าเราแบบไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ทั้งที่เรากับแม่เขาก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเกิดวันหนึ่งแม่เขาคือมีเพื่อนเพื่อนของแม่เขาอะค่ะมีหลานสาวอยู่คนนึงซึ่งเรียนอยู่นอร์เวย์ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วอยู่มาหลายปีฐานะโอเคเลยค่ะแล้วแม่เขาเลยพูดแบบประมาณว่าอยากให้หนูอะเลิกกันกับลูกเขาเพราะว่าอยากให้ลูกเขาอะไปคบกับคนนี้เพราะว่าคนนี้ฐานะดีกว่า
อืม
เรียนก็เรียนเก่งอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้ววันหนึ่งตอนต่อมาคือเขามาปาร์ตี้กันที่บ้านนะคะทุกวันศุกร์แล้ว พอมาแล้วเหมือนแม่เขาจะถ่ายรูปเขาสองคนเหมือนแบบ บังคับให้ลูกชายมานั่งข้างๆแบบหลานสาวคนนั้นนะคะ ให้
อืม
นั่งข้างกันแล้วก็ถ่ายรูปลงโซเชียลแบบใส่กรอบรูปหัวใจแบบ
ค่ะ ๆ
feel เหมือน อยากให้หนูแบบเข้าใจผิดว่า เขาสองคนมีอะไรกันตอนนั้นคือหนูไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดว่า เขาแบบจะอะไรยังไงกันหนูก็ไปกดรักกดฮา story ตามภาษาหนูปกติที่หนูเคยกดให้อยู่แล้วแล้วซึ่งมันไม่ได้มีแค่หนูกดให้ค่ะมันก็มีอีกหลายคนแล้วแม่เขาก็เลยแบบพูดให้หนูว่าแบบอีนี่อ่ะมันนิสัยเสีย
อืม
ขอพูดขออนุญาตคำหยาบนะคะ
ได้เลย ไม่ คือพี่แค่งงว่า ทำไมแม่อยู่ ๆก็
อืมค่ะ
เออ
แล้วใดๆคือแฟนกิมจิทำตัวยังไงบ้างล่ะคะ
ค่ะ
คือแฟนหนูก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันค่ะเพราะว่าเขาก็แบบเป็นกลางดีอย่างที่เขายังเป็นกลางอยู่ค่ะคือก่อนที่แม่เขาแบบจะพูดจะด่าหนูเยอะกว่านี้คือหนูไปเห็น story แล้วหนูก็เลยถามเขาว่าเนี่ยทำไมแบบ มันดูแบบแปลกๆอะเธอแม่เธอแบบใช้คำพูดกับเธอแปลกๆเหมือนส่งรูปลงกลุ่มอะไรประมาณนี้แล้วก็พูดแบบประมาณว่าเหมือนอยากได้คนนี้เป็นลูกสะใภ้มากอะค่ะหนูอะก็ไม่ได้อะไรแล้วจนแฟนหลุดปากพูดออกมาว่าแม่ฉันน่ะ แม่เขาอะอยากให้เขาเลิกกับเธอนะเพราะว่าเธออยู่ไกล แล้วถ้าเกิดสมมุติวันหนึ่งเธอเรียนจบอะแล้วเราได้แต่งงานกันอะแม่เขาบอกว่ามันทำเอกสารย้ายมาอยู่นี่ยาก แล้วอยากให้เขาอยู่กับคนนี้เพราะคนนี้อ่ะอยู่มาก่อนมีการงานมีหน้าที่การงานแล้วแล้วก็ฐานะก็แบบโอเคเลยอะค่ะก็ง่ายๆเหมือนแม่เขาไม่อยากให้เขาคบกับหนูเพราะว่า แม่เขาคิดว่าหนูอะจะไปเกาะไปใช้เงินลูกเขาไปหลอกเงินลูกเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ๆ
แล้วหนูอะก็เลยแบบ
อืม
ไปโพสต์ลงในเฟซหนูโพสต์ว่าแบบขออนุญาตนะคะโรคจิตหรอ เป็นประสาทเปล่าทำไมชอบทำให้คนแบบทะเลาะกัน
อืม
ซึ่งหนูก็
หนู
ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
แต่หนูก็แรงนะเพราะต่อให้หนูไม่เอ่ยชื่อใคร
แล้วทีนี้
แต่เจตนาของหนูคือจะด่าแม่เขาถูกเปล่าล่ะ <chuckles>
ใช่ค่ะ
เออน่ะ
คือมันอดทนคือถึงที่สุดแล้วไงคะพี่ฉอดคือ
เออ ค่ะ ๆ
โดนแซะมาตลอดแบบโดนว่ามาตลอดว่า เวลาลูกทำอะไรแบบไม่ทำอะไรก็จะแบบแซะว่าเป็นเพราะเราจนวันนั้นหนูโพสต์ลงไม่ถึง5 นาทีค่ะแล้วหนูก็ลบออกเพราะหนูคิดว่า ถ้าเอาไว้นานกว่านี้คนจะเห็นเยอะแล้วมันอาจจะแบบมีผลตามมาแล้วแม่เขาก็คือแบบแคปไปว่ากับลูกเขาว่า
แคปทันอยู่แล้วลูกเดี๋ยวเนี้ย
อืม
ฉับพลัน
เออ ลงแป๊บหนึ่งก็แคปได้
เขาก็เลยพูดกับลูกเขาว่าแบบ
อืม
อีห่าอีสันดานไม่ดี
อืม
ปากไม่ดีแบบเนี้ยกูแบบไม่เอามาทำเป็นลูกสะใภ้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วคือมันดิ่งมากค่ะแล้วหนูอ่ะเขาบอกเลยว่าต้องการให้หนูไปกราบขอขมาเขา
ค่ะ
แล้ว ซึ่งหนูก็ไม่รู้หนูจะทำยังไงแล้วตอนนั้นคือหนูดิ่งมากค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดหนูไม่คิดว่าวันหนึ่งอ่ะหนูจะมาเจออะไรเหมือนในละครเลย
อืม เออ จริงเหมือนในละครมากเลยอะ
อืม
เออ
แล้วเขาคิดว่าหนูอ่ะจะไปหลอกเอาตังค์ลูกเขามาใช้ ด่าหนูแบบทั้งที่ก็ไม่รู้จักตัวตนหนูดีทั้งที่ก็รู้ว่าหนูอ่ะคบกับลูกเขามาแบบ จะ3 ปีแล้วอะค่ะ
อืม
มีอะไรหนูก็คอย support ลูกเขาตลอดมีอะไรก็ ช่วยเหลือตลอดแต่ไม่คิดว่าพอวันหนึ่งที่หนู ไม่สามารถอยู่ใกล้ๆกันได้แล้วเขาจะแบบหาคนใหม่ให้ลูกเพราะเพียงว่าคิดว่าหนูฐานะไม่ดี
อืม
เพราะหนูแบบเราก็คอยแบบพูดเป่าหูแฟนหนูว่าเนี่ย เดี๋ยวมันไปอยู่มหาลัยนะเดี๋ยวมันก็ทิ้งมึงมันก็จะไปนอนกับคนอื่นหลอกเงินมึงใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
ค่ะ
หนูก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมต้องพูดอย่างนี้เราช่วงแรกคือแฟนหนูอ่ะ
อืม
ไม่เข้าใจหนูเลยบังคับให้หนูไปขอโทษแม่เขาแบบเธอต้องขอโทษต้องพูดนะต้องขอโทษตอนนี้ต้องพูดตอนนี้คือในตอนนั้นคือเรายังไม่พร้อมอะค่ะ
อืม
เรายังไม่คิดเรายังแบบไม่พร้อมเราคือเราดิ่งอยู่คือ มันดาวไปเลยอะค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดคือไม่คิดว่าเขาจะพูดคำนี้กับเราเพราะว่าเกิดมาก็ไม่เคยที่บ้านก็ไม่เคยมีใครพูดอย่างนี้จนหนูมีความคิด
อืม
ประมาณว่า หนูอยากจะตายตรงนั้นเลยค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
อืมค่ะ
หนูแบบ มันเกิดความคิดอยากฆ่าตัวตายขึ้นมาแล้วแฟนหนูก็บอกหนูว่าห้ามไปบอกแม่เธอนะเดี๋ยวแม่เธอจะไม่โอเค แล้วคือเราก็ไม่สามารถพูดกับใครได้เพราะว่าถ้าเราไปพูดกับแม่ เราก็กลัวว่าถ้าวันหนึ่งมันเป็นไปตามที่แบบวาดกันไว้อะเราก็กลัวแม่เราไม่โอเคกับครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะกิมจิพี่อ้อยถามหน่อยสิหนูอายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
ตอนนี้จะ19แล้วค่ะ
จะ19แล้วอืมค่ะ
ค่ะ
เออไม่หรอกคืออย่างนี้ค่ะที่พี่ถามอายุเพราะว่าอย่างนี้ บางทีหนูอาจจะมีมุมวิธีคิดในวัยของหนูคือทำไมแม่เขาเป็นคนที่นิสัยแย่ขนาดนี้แต่ถ้าเป็นพี่ที่โตๆกันมานะพี่จะมีความรู้สึกว่าพี่กำลังจะนั่งดูว่าแฟนของเราแก้ปัญหานี้ยังไง
ค่ะ
คือ วันนี้ต่อให้เขาบอกว่าเฮ้ยเธออย่าไปบอกแม่เธอนะ ทำไมอะ แม่ฉันก็ควรจะมีสิทธิ์รู้ทั้งที่ในใจพี่เองอาจจะไม่บอกแม่ก็ได้นะแต่พี่แค่กำลังนั่งมองวิธีการแก้ปัญหาของผู้ชายคนหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ป่ะคะคือวันนี้แม่เขาเป็นโจทย์ในการที่ทำให้ฉันรู้ว่าคนที่ฉันเลือกมาเป็นแฟนเขามีความหนักแน่นแค่ไหน การที่น้องบอกว่าแม่เขาเป่าหูตลอดเวลาเลยค่ะดีฉันจะได้รู้ว่าแฟนฉันหนักแน่นแค่ไหนและเป็นคนหูเบาหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ป่ะวันนี้ถ้าหนูจะแก้ปัญหาหรือว่าถ้าเกิดบังเอิญข้างหน้าไม่เป็นอย่างที่หนูวาดไว้
อืม
พี่ไม่ได้โทษแม่เขาอย่างเดียวนะพี่โทษแฟนเรา
กิมจิอายุ19แล้วแฟนอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้20ค่ะ
อืม
มากกว่ากันอยู่ปีเดียว
เออก็ต้องถือว่ายังอายุน้อยเนาะหมายถึงว่าถ้าคือจริงๆ19
ใช่
20สมัยนี้ก็โตแล้วแหละแต่ว่าถ้ายังไงก็ตามก็ยังโดยวุฒิภาวะก็ยังถือว่ายังอายุน้อยๆกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
ในการสร้างความเข้าใจพี่ว่าเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันคือเอาจริงๆนะคะต้องบอกว่า ถ้าสมมติในมุมของเราเนาะกับแฟน พี่ว่าอันตรายที่สุดคือการที่เราลุกขึ้นตั้งตัวเป็นศัตรูกับแม่เขาอย่างชัดเจน
ค่ะ
ใดๆก็ตามที่หนูโพสต์หรืออะไรใดๆก็ตามแต่นั้นเนี่ย มันล้วนแล้วแต่จะส่งผลสะท้อนกลับมาซึ่ง ยังไงหนูก็ไม่ชนะแม่เขาหรอกเอาจริง
อืม
ถูกไหมคะเพราะเขาเป็นแม่ลูกกัน วันหนึ่งหนูคิดว่าลูกเขา
ค่ะ
จะทิ้งแม่เขาเรามาเลือกเรา เราก็จะรู้สึกว่าผู้ชายแบบนั้นก็ไม่น่าจะเป็นผู้ชายที่โอเคนะ
ค่ะ
ถูกไหมคะเพราะว่าเป็นแม่เขาไง และความเป็นแม่ลูกกันนั้นมันเป็นไปตลอดชีวิตกิมจิมันไม่เลิก มันไม่ได้หมายความว่าเรามีแฟนแล้วแฟนไปติดเพื่อนหรือไป แต่ว่าความเป็นแม่ลูกเขาเป็นตลอดชีวิตเลย งั้นก่อนอื่นเลยก่อนใดๆทั้งสิ้นเลยกิมจิต้องเข้าใจ ในสถานการณ์ตอนนี้ก่อนว่า หนูทะเลาะกับแม่เขาไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาพี่ถึงได้บอกว่า ตั้งสติดีๆแล้วดูก่อนว่าคนกลางอ่ะเขามีวุฒิภาวะ ในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ขนาดไหนยังไง เพราะมันไม่มีประโยชน์เลยที่กิมจิจะดราม่าร้องไห้อยากตายตายทำไมคะไม่เห็นจะมีอะไรน่าตายเลยตายไปก็ไม่คุ้ม
ถ้าวันนี้กิมจิอยากจะมีความรักต่อไปนะซึ่งไม่รู้นะคะข้างหน้าจะยาวแค่ไหนนะ ช่วยร่วมมือกับคนกลางสักนิดนึง
ค่ะ
อะไรก็ตามที่ไม่น่าจะเป็นที่พึงพอใจหรือไปเติมเชื้อเพลิงให้มันแบบลุกโหมโชนขึ้นมาอีกเนี่ยหนูก็ต้องหยุดตรงนี้ให้ได้เหมือนกัน
อืมค่ะ
แล้วมานั่งดูกันว่าคนกลางจะมีวิธีการพิสูจน์ใจยังไงที่ทำให้แม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเลือกหนู
ค่ะ ค่ะ
นะ
นะคะ
ลองดูค่ะขอบคุณค่ะกิมจิ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
รักต่อหรือรอวันเลิก